อายุ 20 ปีครับผม ครับก็ วันนี้มาผ่าตัดลอกต้อเนื้อกับคุณหมอพรรักษ์ครับผม
กลัวไหมคะกับการผ่าตัดลอกต้อเนื้อครั้งนี้
ก็กลัวนิดหน่อยครับ ตื่นเต้นครับผม ครับก็เจอคุณหมอทาง Facebook กับ YouTube ครับผมเห็น คุณหมอมีคลินิกสาขาที่ Chaiyaphum ครับ ก็เลยเลือกมาที่นี่ครับผม ครับก็ไปหลายที่เลยครับทั้งประมาณ3จังหวัดครับผม ครับ
โดยปกติแล้วนะคะ ตัวต้อเนื้อเองเนี่ยก็จะมีข้อบ่งชี้ในการลอกนะคะ ถ้าเกิดเป็นคนไข้ที่อายุน้อยแล้วก็ไม่มีข้อบ่งชี้ในการลอกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย คุณหมอหลายท่านนะคะก็จะไม่ลอกกันนะคะ เนื่องจากว่าคนที่เป็นอายุน้อยเนี่ยโอกาสที่จะกลับเป็นซ้ำในอนาคตเนี่ยค่อนข้างมากค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นจริงๆ แล้วก็รู้สึกแบบทุกข์ทรมานชีวิตจริงๆเนี่ย ก็สามารถที่จะลอกได้ ซึ่งวิธีการลอกเนี่ยแล้วก็เทคนิคเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปนะคะ จากคนที่อายุมากนิดนึงนะคะ ก็คืออย่างเช่นว่าการที่จะป้องกันการกลับเป็นซ้ำเนี่ยเราก็จะใช้การ ปลูกถ่ายเนื้อเยื่อโดยมักจะเลือกเป็นเนื้อเยื่อรกแทนเนื้อเยื่อบุตาตัวเองนะคะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเป็นต้อหินแล้วการที่เราเสียเนื้อเยื่อบุตาตัวเองไปเนี่ยก็จะลำบากมากขึ้นนะคะ อย่างที่2ก็คือมีการฉีดยานะคะ ทั้งในระหว่างผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดเพื่อป้องกันการกลับเป็นซ้ำค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกับการลอกต้อเนื้อโดยทั่วไปในผู้ใหญ่ที่อายุเยอะๆค่ะ